เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรื่องลดน้ำหนักเนี่ยบางคนทำแล้วสำเร็จ แต่บางคนพยายามแทบตายก็ยังล้มเหลว วันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับการคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักที่เห็นผลจริง ๆ กันครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยอ้างอิงทางการแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะคะ รับรองว่าเป็นการหาเส้นทางสู่หุ่นในฝันที่ชัดเจน แล้วก็มีหลักการรองรับแน่นอนครับ คือพอพูดถึงเรื่องลดน้ำหนัก มันก็ดูเหมือนจะง่าย ๆ นะ แค่กินให้น้อยลง ออกกำลังกายให้มากขึ้น จบ แต่ก็นั่นแหละครับทำไมมันถึงทำสำเร็จยากจังคำตอบจริง ๆ มันก็คือ การลดน้ำหนักมันไม่ใช่แค่เรื่องการอดทนอดอาหารครับ แต่มันคือการเปลี่ยนนิสัยต่างหาก ซึ่งแน่นอนว่ามันท้าทาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะ และนี่คือ ห้า เรื่องหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่ความท้าทายที่แท้จริงคืออะไร หลักการ หก ข้อสู่ความสำเร็จ สูตรควบคุมแคลอรี่แบบง่ายๆ ผลลัพธ์และข้อควรระวัง และสุดท้ายคือ กุญแจสำคัญที่จะทำให้เราทำได้สำเร็จแบบยั่งยืน เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือความท้าทายหลักครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักให้มันยั่งยืนเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้วัดกันที่พลังใจอย่างเดียว แต่วัดกันที่ว่าเราสามารถสร้างวินัย จนมันกลายเป็นนิสัยได้หรือเปล่า ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เป้าหมายของเราจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักให้ได้ในเดือนนี้ หรืออีก สาม เดือนข้างหน้า แต่คือการสร้างนิสัยการกินการใช้ชีวิตที่ดี ที่จะอยู่กับเราไปตลอด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันถาวร ไม่ใช่แค่ทำทำหยุดหยุดแก้ปัญหาไปวันๆ พอเราเข้าใจความท้าทายแล้ว ทีนี้มาดูเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำสำเร็จกันบ้างดีกว่าครับ กับ หก หลักการสู่ความสำเร็จที่เหมือนเป็นรากฐานสำคัญเลยของการลดน้ำหนักแบบสุขภาพดี ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำมาเลยครับ นี่คือ หก ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ หนึ่ง. โฟกัสที่การลดไขมันไม่ใช่ลดกล้ามเนื้อ สอง. ห้ามอดอาหารเด็ดขาด แต่ต้องกินให้ครบ ห้า หมู่ สาม. คือลดปริมาณอาหารลง หรือไม่ก็เปลี่ยนไปกินของที่แคลอรี่ต่ำกว่า สี่. เลี่ยงของทอด ของผัด ของมันๆทั้งหลาย ข้อ ห้า ตั้งเป้าลดแบบสบายๆ สัปดาห์ละครึ่งถึง หนึ่ง กิโลก็พอแล้วครับ แล้วข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลย คือต้องรักษาน้ำหนักใหม่นั้น ให้ได้นานเกิน หนึ่ง ปีให้ได้ นี่แหละครับคือหัวใจจริง ๆ ของความยั่งยืน เอาล่ะ พอมีหลักการแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างดีกว่า กับสูตรควบคุมแคลอรี่ครับ ที่จะทำให้ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ย มันเป็นใจกับเรามากขึ้น ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำไว้ก็คือ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ นี่คือจำนวนแคลอรี่ที่เราควรจะลดให้ได้ในแต่ละวัน เพื่อให้น้ำหนักของเราเนี่ยค่อยๆ ลดลงอย่างปลอดภัย สัปดาห์ละประมาณครึ่งถึง หนึ่ง กิโลกรัมครับผม ลองดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ง่ายมากๆ แค่ปรับเมนูในมื้อเดียว จากเดิมที่กินปลาทอด ผัดผัก รวมๆแล้ว ห้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่เนี่ย ลองเปลี่ยนเป็นปลานึ่งมะนาวกับต้มยำปลา แล้วก็ลดแอปเปิลลงลูกหนึ่ง แค่นี้เองนะ ลดไปได้ตั้ง สองร้อยยี่สิบสอง แคลอรี่แล้ว เห็นไหมคะว่าแค่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้เยอะเลย แน่นอนครับว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ การลดน้ำหนักก็เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าทำถูกวิธีเนี่ยผลลัพธ์มันจะดีขนาดไหน และถ้าเกิดทำผิดวิธีขึ้นมาล่ะ จะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง ถ้าเรามาถูกทางนะ สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่แค่น้ำหนักที่ลดลงนะ แต่มันคือสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ไขมันส่วนเกินหายไป ความดัน ไขมัน น้ำตาลในเลือดก็ดีขึ้น แถมยังลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรง อย่างโรคอ้วน เบาหวาน หรือโรคหัวใจได้อีกด้วย หน้านี้คือความแตกต่างที่สำคัญมากเลยครับ ระหว่างการลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือก็คือลดลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวในเวลา หก เดือน เทียบกับการลดแบบหักโหม คือรีบลดให้ลงไปเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาสั้นๆ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะคะ โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลย ถ้าทำถูกวิธีเราจะได้ทั้งสุขภาพที่ดี และหุ่นที่เฟิร์มแบบยั่งยืน แต่ถ้าทำผิดวิธีแล้วก็ นอกจากจะเสียมวลกล้ามเนื้อ ร่างกายจะเครียดแล้ว ยังต้องเจอกับเจ้าปีศาจร้ายที่ชื่อว่า Yo-Yo Effect อีก ที่จะทำให้น้ำหนักมันตีกลับขึ้นมา บางทีอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลย ที่จะทำให้การลดน้ำหนักของเรามันสมบูรณ์แบบและยั่งยืนจริง ๆ และนี่คือประโยคทองที่สรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ การลดน้ำหนักที่ได้ผลดีที่สุด คือการควบคุมการรับประทานอาหาร ควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย ต้องจำไว้เลยนะคะว่าการคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้น ให้ลองนึกภาพว่าการคุมอาหารกับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเหมือนคู่หูดูโอที่ต้องทำงานร่วมกันครับ เพราะสองอย่างนี้มาเจอกันปุ๊บ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเลย ทั้งในเรื่องของสุขภาพโดยรวม และที่สำคัญมากๆก็คือ มันช่วยป้องกันไม่ให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สุดๆ ของการลดน้ำหนักแบบผิดๆเลยล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้รู้สูตรลับกันไปหมดแล้ว แต่นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ แล้วการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างแรกที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ มันคืออะไร ลองตอบคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับ